เตรียมส่งสินค้าลูกค้านะครับผมตัวนี้ลูกค้าสั่งงานเป็นสีดำได้ดำนะครับ ใยดักฝุ่นเป็นสีเทาดำครับผมตัวนี้ ทางช่างเรากำลังติดอุปกรณ์ให้ลูกค้าเพื่อจัดส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ หนังของทางร้านนะครับผมเป็นหนัง พี ยู อย่างดีนะครับผมกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถอดซักล้างทำความสะอาดได้ง่ายครับด้านข้างติดหมุดล็อกพรมให้เรียบร้อยแบบนี้เลยครับผม ตีนตุ๊กแกติดให้เรียบร้อยนะครับผมด้านหลังเป็นหนามเตยทั้งผืนครับ งาน ตัดเย็บตรงรุ่นเข้ารูปรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมตัวนี้ ด้านในนะครับผมนี่ตัวนี้เจาะนะครับผมด้านในของทางร้านเรานะครับผมเป็น เอ็กซ์ พี อี สองชั้นนะครับ กันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อมน้ำนะครับผมไม่อับชื้นนะครับตัวนี้ ด้านในครับผม เอ็กซ์ พี อี สองชั้นครับผมมีความหนานุ่มนะครับผมยืดหยุ่นไม่อมน้ำนะครับผมไม่ใช่ฟองน้ำนะครับงานของทางร้าน ส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดครับอันนี้ เจาะใยดักฝุ่นตรงเพลากลางให้เรียบร้อยนะครับงานของทางร้าน แถวสองมีใยดักฝุ่นให้ทั้งหมดสามชิ้นนะครับซ้ายขวาแล้วก็ตรงเพลากลางให้ครับ หนังมีความทนทานนะครับผมเจาะยากหน่อยนะครับผมตัวนี้ ด้านในของหนังนะครับผม เอ็กซ์ พี อี สองชั้นนะครับ มีความทนทานสูงมากๆครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมตัวนี้ส่งลูกค้านะครับผม d-max ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ลูกค้าสั่งเป็นสีดำได้ดำครับผมแพ็คสินค้าลงกล่องนะครับ งานสวยตรงปกแน่นอนนะครับผมลูกค้ารอรับสินค้าได้เลยรับประกันถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับงานของทางร้านนะครับผมเน้นงานคุณภาพครับด้านหลังแถวสองนะครับผมมีใยดักฝุ่นให้ทั้งหมดสามชิ้นแบบนี้นะครับผม เช็คสินค้านะครับผมก่อนจะจะส่งให้ลูกค้าทุกขั้นตอนนะครับผม รับประกันสินค้าดีมีคุณภาพแน่นอนนะครับผมลูกค้า d-max สองพันยี่สิบสาม เตรียมรับสินค้าได้เลยนะครับ กล่องของทางร้านนะครับผม